กรมการค้าภายในจับมือสถานีบริการน้ำมัน สี่ รายใหญ่ รับซื้อมะม่วงแฟนซีจากเกษตรกรในภาคเหนือ นำมาแจกเป็นของสมนาคุณให้กับผู้เติมน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ดีเดย์ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ หรือจนกว่าของจะหมด นายวิทยากรมณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายพิทักษ์ราชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือ PTG ได้ทำการคิกออฟโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง โดยการรับซื้อมะม่วงแฟนซีได้แก่ จินหงแดงจักรพรรดิงาช้างแดงและ อาร์ ทู อี ทู จากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ รวม เก้า กลุ่ม หก ตำบล ห้า อำเภอ กว่า สองพัน ตัน และนำมาจัดทำโปรโมชั่นเป็นของสมนาคุณให้แก่ประชาชนที่เติมน้ำมัน เพื่อช่วยระบายผลผลิตให้กับเกษตรกร และผลักดันให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้หลังพิธีคิกออฟ คุณวิทยากรและคุณพิทักษ์ได้ร่วมกันมอบมะม่วงให้กับลูกค้าที่มาเติมน้ำมัน ณ สถานีน้ำมันพีที ถนนเลียบด่วนรามอินทราหนึ่ง กม สิบสอง